ครับพ่อสวัสดีครับ
ครับ
มื้อนี้มาเยี่ยมขุนปราบฟาร์มอีกเทื่อหนึงนะครับ
ครับ
หลังจากที่เราได้มาเยี่ยมเทื่อหนึงแล้ว สิมาเบิ่งพัฒนาการของ งัวนะครับเอาตัวแรกก่อนพ่อตัวนี้ชื่อหยังครับ
เคเคโพดำครับ
เคโพดำครับ อ่า สิบเอ็ด HIGH-LOW เคยมาถ่ายตั้งแต่ตอนน้อยๆนะครับเนาะเทื่อหนึงแล้ว
ครับแม่นครับน้อยๆอยู่
ผ่านมาจักเดือนแล้วพ่อ ประมาณ
ผ่านมาได้ สี่ห้าเดือนนี่แหละเนาะ
สี่ห้าเดือนเนาะ
ครับประมาณ
มาเบิ่งพัฒนาการอีกเทื่อหนึง
ครับ
พ่อพาชมนะครับเขาพัฒนาขึ้นแบบใดเนี่ย
ตัวนี้หูมันไหลออกหัวหูมันไหลกว่าเก่าแล้วหนามัน เด่นขึ้นหนามันดีขึ้น แล้วก็หนามันแบนๆหูอ่อนๆดีตัวนี้
ครับ
ใหญ่กับบ่ใหญ่ปานใดหัวตัวนี้มันหัวมันเลี้ยงยากจักหน่อย
โครงสร้าง ครับ
มันบ่ค่อย ดีปานใดแต่น้อยๆมันร่างกายบ่แข็งแรง
ครับ
ตัวนี้ก็สมบูรณ์เต็มที่แล้วล่ะ
ครับ เป็นลูกของขุนรามนะครับ
ลูกขุนล่ามครับ
แม่สาย
แม่เป็นลูกสอนล่ามกับเจ้าสั้นครับ
ครับย้อนให้ฟังเทียหนึ่งให้พี่น้องจำบ่ได้นะครับเนาะ
ครับลูกสอนล่าม
เป็นลักษณะเด่นนะครับว่า
แม่เพิ่น
หู
เป็นโบดเป็นโบดสีขาว โบดขาว หูลายหูยิกดีครับตัวนี้หูยิกดี ไปใส่สายที่หูใบเปิดเปิดไปบ่ยิก
อายุตอนนี้จักเดือนแล้วครับ
สิบเก้าเดือนครับ
ใกล้เทสน้ำเชื้อไหมครับเนี่ย
ก็สินานๆสิเป็นปีใหม่ครับ
อ๋อ
อยากให้มันสมบูรณ์เต็มที่จะค่อยเฮ็ดน้ำเชื่อครับ
ครับ
ให้เต็มที่ซะ
ความสูงจากท้ายเท่าไรครับพ่อ
สูงประมาณผมมันไม่ได้วัดเดือ
ของพ่อพ่อสูงเท่าไร
ผมร้อยหกสิบเจ็ดครับ
เจ็ดนะครับเนาะพี่น้องเบิ่งเอาครับความสูง
ร้อยหกสิบเจ็ด
ออกงานประกวดป่ะครับ
งานว่าสิออกงานแรกงานชัยภูมิจักมือใดบุ
ครับเดี๋ยวเจอกันงานเช่นในพุ่มนะครับ
ครับ
สำหรับ
งานชัยภูมิ
คนที่อยากเบิ่งตัวจริง
ครับ
เทพดำ ครับพ่อเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งงัวตัวต่อไปครับ
ครับ ตัวต่อไป ท้องเอกครับ โอ้ผ่านก็ดีเลย ตัวนี้เป็นท้องเอกครับเป็นลูกคิงแดงเจ็ดแปดเก้า แม่ดาวจรัสแสงของท่านปลัดทินว่าปี
ครับ
ดาวจรัสแสงเป็นลูกแดงมิตรภาพ
อืม
ลูกแดงสี เอกพี่เอกเอกพี่เอกมา พี่เร็วพี่เร็ว มาพี่
อันนี้ก็เคยเป็นดาราช่องเฮาไปแล้วครับเท่านึง
ครับ
มาเบิ่งพัฒนาการที่กัน
ตัวนี้หนังไหลหนังหนังดีครับตัวนี้
จุดเด่นนะครับเนื้อหนัง
จุดเด่นหนังดีหูวิดเกี่ยวดี
สูงใหญ่
ครับ
ตามสไตล์ของคิงแดงนะครับเนาะ
ครับ
เป็นสีใหญ่
ครับ ตัวนี้ สิบห้าเดือน
ที่สำคัญเป็นเป็นสายต่างนะครับถือว่าเป็นสายต่าง
สายตั้งชอบเป็นสายตั้งตัวหนึ่ง ที่ไป แก้ไขจุดที่ว่าบาสิ้นที่ เนื้อบาง เนื้อหน่อยหนังบางเห็นไหมครับ
สำหรับพ่อพันธุ์ที่กำลังโด่งดังหลายตัวตอนนี้นะครับ
ครับ
ลูกของเขาสามารถ
ครับ
ใส่กับ ตัวนี้ได้
ครับ หนังยนต์ดีเลยหนังหลายดี
แม่เป็นสายอะไรครับ
แม่เป็นแดงมิตรภาพครับ
แม่มิตรภาพเนาะอาจจะพี่น้องลืม
เป็นดาวจรัสแสงของท่านประทินว่าปีปทุมครับ
ครับ
ผมก็เลยหยิกบวกกับที่แดงก็ได้หยิกตื้มอีก หนังดีสีจัดตัวนี้
ก็จะไปคู่กันกับ เคผู้ดำนะครับเนาะออกงาน
ครับแม่ครับสองตัวครับออกงานที่นี่
ครับ ของว่าเฮา ในฟาร์มนี่เปิดราคาจากตัวป่ะครับ
ราคาสองตัวนี้ยังไม่ทันเปิดครับ
ยังไม่เปิดเนาะ
ครับ
พ่อครับตัวนี้ซื้อยังครับ
ตัวนี้ยังไม่ซื้อซื้อมาก
อ๋อมันมีซื้อ
เห็นเขาเลี้ยงจอยๆก็เลยก็เลยซื้อมากซื้อมาเลี้ยง
ครับ เป็นสายเลือด
แดงกระสิน
อ่าในกาฬสินธุ์ สายแม่นะครับ
นี่เป็นว่า ในบ้าน
อืม
บ่ได้สอบมัน
ครับ เปิดราคาป่ะครับพ่อ
เปิดไว้ทิศหนึ่ง
เปิดในสิบนะครับถ้าสนใจก็โทรมานะครับพี่น้อง
ครับ
อนาคตพ่อพันธุ์
ครับ
ตัวนี้เป็นลูกตัวใดครับพ่อ
ตัวนี้เป็นลูกไอ้ดำยุโรป
อายุจักเดือนแล้วครับ
ซื้อมาน้ำเสียนงตัวนี้ บ่ชัดเจนบันเลย ประมาณต้นปีนี้แหละตัวนี้
อืม
เป็นน้องบักกันดำสำริดของเสียหม่อม
เปิดราคาป่ะครับตัวนี้
นี่เปิดไว้สิบหนึ่ง
หนึ่ง ตัวผู้นะครับ
ตัวผู้ครับ
ครับพ่อมานี่ขอบคุณหลายๆครับที่พาเยี่ยมชมพัฒนาการงัวฟาร์มเฮาขุนปราบฟาร์ม ตั้งอยู่ไสครับฟาร์มเฮา อีกเทื่อนึง่
อยู บ้านแดงตำบลมะเลาครับ
ครับ
อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นครับ
ถ้าอยากชมตัวจริงก็สามารถมาเยี่ยมได้หรือว่าโทรมาที่
ศูนย์ แปดเก้า ห้าเจ็ดห้าเก้าศูนย์เจ็ดหนึ่ง ศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
สองสามแปดแปดเก้าเจ็ดเก้าครับ
ครับผมขอบคุณครับพ่อครับ
ครับครับสวัสดีครับ <laughs>